การแก้ปัญหาการพนันเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของรัฐบาล แล้วก็เริ่มเดินเกมมาตั้งแต่ร่างพรบ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนสอดไส้อยู่ด้านใน มีอัตราส่วนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อหวังดึงการพนันใต้ดินขึ้นมาบนดิน และล่าสุดค่ะกระทรวงมหาดไทยก็เตรียมชงเสนอร่างพรบการพนันฉบับแก้ไข เพื่อหวังที่จะเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้น และก็เพื่อเป็นการรองรับการพนันออนไลน์ที่ถูกกฎหมายด้วยวันนี้ NEWS DIGEST จะพาไปดูร่างพรบฉบับนี้กัน ว่าด้านในมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะมีเด็กและเยาวชนที่เข้าถึงการพนันเนี่ยจำนวนมากทีเดียว และถ้าให้บอกเป็นตัวเลขข้อมูลจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน พบว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กลุ่มเด็กและเยาวชนในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เล่นการพนันออนไลน์ สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือราว สองจุดเก้า ล้านคนในจำนวนนี้ หนึ่งในสี่ เสี่ยงเป็นนักพนันหน้าใหม่ถึงประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน คนเลยทีเดียว ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้เหตุผลถึงการที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติการพนัน เนื่องจากฉบับเดิมเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ให้สามารถที่จะบังคับใช้สอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบัน ทั้งยังต้องครอบคลุมบ่อนพนัน พนันออนไลน์ การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนอัตราโทษที่หนักขึ้นของคนที่ลักลอบเล่นการพนันให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะที่ผ่านมาค่ะ คุณอนุทินบอกว่าคนที่เล่นพนันผิดกฎหมายเนี่ยมีโทษต่ำ เสียค่าปรับแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน จากนั้นก็กลับมาเล่นใหม่สรุปคือหากใครจะทำการพนันถูกกฎหมาย จะต้องมีการขออนุญาต แต่หากว่าใครยังลักลอบเปิดแบบผิดกฎหมาย จะได้รับโทษหนักทั้งผู้เล่นแล้วก็เจ้ามือ เพื่อเป็นการต้อนให้คนที่อยากจะเล่นพนันออนไลน์ มาเล่นแบบถูกกฎหมายแทน เพราะตอนนี้การพนันแบบผิดกฎหมายนั้นเกลื่อนไปหมด และเราก็แทบจะไม่สามารถจัดการอะไรคนพวกนี้ได้เลยค่ะซึ่งการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยมีสองประเภทด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นการพนันประเภทห้ามเด็ดขาด ได้แก่การเล่นตามบัญชีกท้ายพระราชบัญญัติการพนันพศสองสี่เจ็ดแปด ซึ่งมี ยี่สิบแปด ชนิด อย่างเช่น หวยกอขอ บาคาร่า แล้วก็ สล็อตแมชชีน ส่วนการพนันประเภทอนุญาต ได้แก่การเล่นตามบัญชีขอ เช่นการเล่นต่างๆที่ให้สัตว์ต่อสู้ หรือว่าแข่งขันกัน อย่างเช่นชนไก่ กัดปลา ทายผลบอล ทายผลมวย ถ้าหากว่าแก้ไขกฎหมายการพนันผ่าน แล้วก็ออกประกาศกฎกระทรวงเรื่องการพนันประเภทขอเข้าไปถูกกฎหมาย ก็เท่ากับว่าทายผลบอล ทายผลมวย ก็จะถูกกฎหมาย ส่วนบัญชีกถ้าจะทำเป็นพนันออนไลน์เนี่ยต้องไปแก้กฎหมายค่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะสับสนนะคะว่าเอ๊ะแล้วนี่เนี่ยมันต่างหรือเหมือนกับร่างพรบ Entertainment Complex อย่างไร คุณอนุทินค่ะบอกว่าเพื่อเป็นการแก้ปัญหาการพนันจะต้องมีการเดินหน้าทั้งสองกฎหมาย ทั้งกฎหมายการพนันออนไลน์ แล้วก็กฎหมาย Entertainment Complex ซึ่งขณะนี้นะคะกรมการปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการได้ยกร่างพระราชบัญญัติการพนัน แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งผลจากการรับฟังความคิดเห็นนะคะ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ เห็นด้วยกับร่างกฎหมายดังกล่าว ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมองว่าคำว่าพนันออนไลน์นั้นกว้างเกินไป และก็อาจจะนำไปสู่การตีความที่คลุมเครือได้ซึ่งล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เปิดเผยว่าร่างแก้ไขพระราชบัญญัติการพนันเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่ที่ประชุมครม.วันนี้ จากตอนแรกมีรายงานว่าจะเข้าครม.ภายในวันนี้ส่วนสาเหตุเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าหนังสือเวียนที่ส่งไปสอบถามหน่วยงานแล้วก็กระทรวงต่างๆยังตอบกลับมาไม่ครบและขณะนี้ก็กำลังรับฟังความคิดเห็นอยู่ส่วนเรื่องการจะทำกฎหมายการพนันออนไลน์ของกระทรวงดิจิทัลตอนนี้อยู่ระหว่างการทำงานร่วมกันระหว่างสองกระทรวงนั่นก็คือกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงดิจิทัลซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่ากฎหมายพนันฉบับแก้ไขจะเป็นยาแรงในการควบคุมการเล่นการพนันในทุกช่องทางได้หรือไม่และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทาง The Standard เนี่ยจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนค่ะ